คุณรู้ไหมว่ารถ Tesla ของคุณสามารถเปลี่ยนเป็น พาวเวอร์แบงก์ ขนาดใหญ่ได้ ใช่ครับเหตุผลที่ทำให้ Tesla Model Y L ในประเทศจีนกลายเป็นที่สนใจอย่างมากในช่วงนี้คือการเปิดตัว Adapter V สอง L Vehicle to Load ชิ้นใหม่ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานจากรถยนต์ของคุณเพื่อจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้อย่างสะดวกสบายและที่น่าตื่นเต้นคือเจ้าของรถกลุ่มแรกจะได้รับอุปกรณ์นี้ฟรีแต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้อย่างไรบ้างมาดูรายละเอียดกันเลย Tesla จีนได้เปิดตัว Adapter V สอง L สำหรับ Model Y L ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย Weibo ซึ่งอธิบายว่าอุปกรณ์นี้จะช่วยให้รถยนต์ของคุณสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง สองพันสองร้อย วัตต์ทำให้สามารถใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นการไปแคมปิ้งหรือแม้แต่ใช้ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆในยามที่ไฟดับที่บ้านอะแดปเตอร์นี้ใช้กระแสไฟ สองสองศูนย์ วี และมีมาตรฐานการป้องกัน ไอ พี สี่สิบสี่ ซึ่งช่วยป้องกันฝุ่นและละอองน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ในอุณหภูมิตั้งแต่ลบสามสิบองศาเซลเซียสถึงบวกห้าสิบองศาเซลเซียสซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพ อากาศต่างๆอย่างไรก็ตามฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงานหากแบตเตอรี่รถยนต์เหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดที่ควรระวังสำหรับผู้ใช้งาน แล้วทำไมฟีเจอร์นี้ถึงสำคัญ คิดดูสิครับว่าในยามวิกฤตเช่นเวลาไฟดับหรืออยู่ที่แคมปิ้งที่ไม่มีไฟรถ Tesla ของคุณสามารถเป็นผู้ช่วยชีวิตได้แต่คุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนไหม หรือเป็นเพียงฟีเจอร์สำหรับกลุ่มคนที่ชื่นชอบการแคมปิ้งเท่านั้น อะแดปเตอร์ V สอง L นี้ถูกวางจำหน่ายบนร้านค้าออนไลน์ของ Tesla จีนในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สามพัน บาทซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับอุปกรณ์ที่จะช่วยให้การใช้งานรถยนต์ของคุณสะดวกสบายขึ้นอีกหลายเท่า แต่สำหรับเจ้าของ Tesla Model Y L ที่ซื้อในช่วงแรกๆ จะได้รับอุปกรณ์นี้ฟรีโดย Tesla ระบุว่า บัญชี Tesla ของคุณมีสิทธิ์รับอะแดปเตอร์ V สอง L ฟรีโปรดลงชื่อเข้าใช้ร้านค้าออนไลน์เพื่อเพิ่มอะแดปเตอร์ลงในรถเข็นเมื่อระบบตรวจสอบสิทธิ์ถูกต้องราคาจะเปลี่ยนเป็นศูนย์หยวนโดยอัตโนมัติก่อนสั่งซื้อ แต่คุณคิดว่านโยบายนี้ ห่อเป็นธรรมหรือไม่ทำไม Tesla ถึงเลือกให้เฉพาะเจ้าของรถกลุ่มแรกเท่านั้นที่จะได้รับฟรี Tesla จีนยังระบุเพิ่มเติมว่าสิทธิ์รับฟรีนี้สำหรับเจ้าของกลุ่มแรกของ Model Y L ที่ไม่ได้รับอะแดปเตอร์ตอนรับรถเท่านั้น โดยมีผลถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก หากไม่สั่งซื้อภายในเวลาที่กำหนดจะถือว่าสละสิทธิ์และหากสินค้าหมดชั่วคราวโปรดรออย่างใจเย็นเราจะเติมสินค้าภายในสิ้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก แต่คุณคิดว่าเวลาที่ Tesla กำหนดนั้นเพียงพอหรือไม่หรือคุณคิดว่า Tesla ควรขยายสิทธิ์นี้ให้กับเจ้าของรถทุกกลุ่ม สุดท้ายนี้ ฟีเจอร์ V สอง L นี้ไม่ได้เป็นเพียงฟีเจอร์สำหรับการแคมปิ้งเท่านั้น แต่ยังสามารถช่วยเหลือคุณในยามวิกฤตได้อีกด้วยแต่คำถามที่น่าสนใจคือ คุณจะใช้ฟีเจอร์นี้อย่างไร และคุณคิดว่า Tesla ควรพัฒนาฟีเจอร์นี้ให้สามารถทำงานได้อย่างไรอีกบ้าง อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะ